ขึ้นหลายอยู่
ดีใจดีใจที่น้ำได้เข้ามาเต็มสา
ว่าน้ำเต็มสาก็สิมีได้เลี้ยงปลาอันนั้นเนาะไปรุ่นเนาะ
แม่นเลยว่าบ่ใส่ถ่อมันนะเอาส่ำนี้ก็ถือว่ามันสิจุก็สิเต็มแล้วล่ะนี่ อีกบ่โดนก็เต็ม
เอาแม่
เสียงอยู่
เดี๋ยวพี่น้องมันดิ้นอยู่
เสียงอยู่ไอ้ทั่ว
ถ้าพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยว
เพราะว่าของมัน
เขา
นี่โอ้ปลาเข็งเมียบไงเลยพี่น้องเอ้ยหมานคือเก่า เดี๋ยวดิ เอ้ยปลาอยู่ตรงนี้
ปลาดุกตัวนั้น
ปลาดุกเครื่องปลาเข็งนี่ปลาคอ อยู่เด้อสวยจะไปน้ำน้ำเด้อ สวัสดีครับไปรุ่นอิสานบ้านดงน้อยครับ โอ้คัก ฝนตก ถือว่าแห้งครับเที่ยวนี้แห้งแห้งแล้วก็มีน้ำหงสาแล้ว ถือว่าน้ำได้ไหลมันน้องถือว่าคักอยู่ ขึ้นมา ตกมื้อคืนนี่กับมื้อเช้านี่แห้ง น้ำพอรุ่นเลยปล่อยจากโน่นพุ่นละบอนที่พาพี่พาน้องพยายามปลา มื้อนั้นยามเช้านั้น มื้อนี้ก็สิพยายามพาพยายามปลาอีกอยู่ น้ำแสดงว่าน้ำสิแห้งเติบเพราะว่าไหลทออยู่บุญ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 อยู่พุ่น น้ำไหลเข้าสาอยู่ ถือว่าสิ ไข่เอาละบัดนี้สิเก็บสิเกี่ยวอยู่ดอกเขาเบิ่งส่ง เพราะว่าน้ำเต็มสานี่
จ้าหวัดดีจ้า มื้อนี้สิออกมายามอันปลาน้ำพญรุ่นจ้า อันยิ้มได้แล้ว พี่น้องเอ้ยยิ้มได้แล้วน้ำมันพุ่นบ่ทันได้ถูแป้นเถียงนาดอก
น้ำ ก็เหลือหลายเติบอยู่
แม่นคัน
ก็ถือว่า
ขึ้นหลายอยู่
ดีใจดีใจที่น้ำได้เข้ามาเต็มสา
ว่าน้ำเต็มสาก็สิมีได้เลี้ยงปลาอันนั้นเนาะไปรุ่นเนาะ
แม่นปล่อยปูปล่อยปลาก็สิไข่เนี่ยไปรุ่นไล่จากโน่นพุ่นล่ะครับบอนไปรุ่นใส่หลอกใส่ดักไว้แล้วก็มาเฮ็ดคู่ใส่แล้วก็ใส่ทอ ปูนพี่น้องเอ้ยน้ำไหลวนๆๆๆอยู่พี่ นี่ มันสิไหลทอพระท่านมันก็บัดว่าเนาะ ไหลลงมานี่ก่อนเพราะว่าที่แรกมันโตนเนาะที่พาพี่พาน้องเบิ่งเที่ยวนั้น ก็เลยว่าบ่ใส่ถ่อมันนะอ๋อส่ำนี้ก็ถือว่ามันสิจุก็สิเต็มแล้วล่ะนี่ อีกบ่โดนก็เต็ม ก็เลยชวนพี่ชวนน้องไป หายามปลาครับ ปลาไปเล็กน้อยไปน้องเด้กาแฟเด้ พร้อมสองทหารเสียมื้อนี้ ทหารเสียที่สามไปไสล่ะลูกสาวเด้ เอิ้นกาแฟมึงดูปลาปลาบักลาปะฝนสิตกก่อน กาแฟ ไปโอ้ปลานิ่น สิใหญ่อยู่ดอกบัดนี้ซ้ำฝ่ามือซ้ำ4 นิ้ว 5 นิ้ว3 ตัวโล4 ตัวโลอยู่ติเดี๋ยวเบิ่ง บ่อนบุบบับบุบบับอยู่นี่พี่น้อง จังได๋ก็สิคอยถอนน้ำลงมาจากห้องเทิงลงมา ดูดห้องนี้ลงไปน้ำลงงานสาน้ำคือกันเพราะว่า ป้องกันไว้บ่ให้มันน้ำล้นสาเดี๋ยวปลามันสิออกไปก่อน นี่
เอาเจ้าอัดทอหน่อยนี่สิ
บ่อนอยู่ อัดไว้หมดเด้ ไปยามปลาหาเที่ยวฝนตก
โอ้มันดีใจหลายเนาะปลาเรื่องแน่น้ำหลาย
เมียน น้ำไหลมันได้เล่นน้ำมันก็ถือว่ามันข้าวเดียวมันก็ใหญ่
น้ำฝน ตกนี่ล่ะคันตกมากก็ข้าวเดียวก็ท่วมเนาะแต่ว่าบ่
เมียน
นี่ก็บ่ทันถึงกับท่วมแต่ว่าก็ ยังมีดีมีน้ำเต็มสระเนาะแต่ว่า
ไปพอกันอยู่พุ่นแล้วครับพ่ออยู่บ่อนยามปลาไปพาพี่พาน้องไปยามปลาตอนเขาเลี้ยง น้ำหาอื่นกาแฟมาพ่อ พอรุ่นห่างหนูไว้ใส่นะ เอิ้นแล้วก็บ่ไปไหมมันมีหนูไปในเหนียวนะ โอ้ยหนูสิ่งหน่อยเนี่ย มันมาจ่อเฟี้ยง เฮ้ย เอาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยว ดูดู ดู ดู ที่กินหนู หนูนี่หน่อยนึงก็สิบ่นั่นตีแล้วนี่ เนี่ย หนูสิ่งหน่อยเห็นไปกัดเฟี้ยงกัดสิ่งของเฮา ไปไป ไปไปมันดอกอีหลาไปไปยังเอาลมลมลมเอา โอ้ยยืนสองขา เอา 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 เก่งไร ไปไป เอา เอาโดดสูงเด้อเอา โดดใส่กรงหนู <laughs> เอา หลอกกาแฟตกน้ำซะบ่เหรอ ไปไป เอา พออยู่นี่เด้อสูพี่ พอหอยไปสูงสูงพี่ เอาพออยู่นี่ละกันบ่พยายามปลาน้ำพอปลามีตู้พยายามปลาแต่มันอีกคำ
เก็บบักบวบ
ฝนอีตกก่อนเก็บบักบวบ
ไปก่อนเลย
เว้ยเจ้าสิได้หรือบ่ได้ไม่นี่ก็ได้
<laughs> จักสิได้บ่ได้ไม่สู้เก็บบักบวบลัด
ไป ปลาไปหน่อยพยายามปลาไป
สิหมานบ่บุ
บักบวบพ่อแกงพ่ออ้อมมีนี่ล่ะ ปลาพยายามเบิ่งปลาปลาเร็วเร็วเร็วมา ไปทุกคนไปเลย ไปไป น้ำกำลังมี กำลังเหลียวเห็นน้ำ ก็ต้องกักใส่จนว่า ท่วมหญ้าท่วมแปะท่วมเข้าไปพุ่นละ เพื่อว่าให้หญ้าหมู่นี้มันตาย มาเดี๋ยวมีตู่ฝนตกก่อนเด้
มันถืออัน หญ้านี่ถ้ามันถือน้ำมันก็เถียงลงเลยเด้
มันก็แม่นอยู่ ฝนก็กำลังอึมครึมอึมครึมมาอีก
แต่ว่าห้องอันก็ง่วงเขียวเสวยห้องน้อยๆมีแต่หญ้า
โอ้ น้ำไหลแห้งตัวนี้แม่
แห้งน้ำมันก็น้ำกำลัง
นี่แม่นั่นมันนั่นขนาดข่อยใส่นั่นไปเด้นี่
มา
ใส่แนวดักปลาไปเด้นี่
นี่พี่น้องเบิ่งแน่นะข้างน้ำไหลทางนี้แหม ขนาดลงไปทางล่างหัว
เห็นอยู่ พี่
น้องลง
วุ่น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 อยู่นี่มีปลาวะ ปลาขึ้นมาวะ โอ้ แล้วได้อยู่ท่อนี่ล่ะ
เอามาตั้งถือกัน
มาข่อยลงยามก็ได้
เอา
มีหยังบ่
ข้อยพยายามข้อยก็สิยามเป็นที่เจ้าคือโผดีคักแท้
พอดีตัวให้เทียมแมวมา ดึงมากัดมันเดียว เอ้ยมันพอเนาะยัง คือมันหนีหมดแล้ว
เอาแม่
ได้ยินเสียงอยู่
เดี๋ยวพี่น้องมันดิ้นอยู่
ได้ยินเสียงอยู่ไอ้ตัว
พาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยว
เพราะว่าข่อยมัด ข่อยย่างดีกว่านี้ เอานี่กันไว้ตัวเพราะว่าบ่กันบ่ได้ มันสิ
ปาดโธ่คือหมานแท้เฒ่า
นี่โอ้ไปเชียงเมย์ไงเลยพี่น้องเอ้ยหมานคือเก่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่
ยังพี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเห็นบ่
ตึงตังตึงตังอยู่พี่
เอาเทออกมาจังพี่น้องจังสิเห็น
มา ปาดไปเชียงเมย์เกิด เอาขึ้นมาพี่เอาขึ้นมาพี่
เอาขึ้นมาไกลๆน้ำเนี่ย
เอาสิโดดนี้ ไปมัดสลับซับซ้อนกันยังดิ
ฮะ
มัดสลับซับซ้อนนี่ก้นมันขาด
เอาเด้อพี่น้อง
ถือว่ามันจ้ะ ไม่ยังว่าลูกโป่งโป่งอยู่นี่ก็ได้
<laughs> วนหาหม่องเจ้าสิเทเนาะไง
พี่น้องสิวิ่นก้อน
<laughs> ข่อยว่าหาหม่องที่เจ้าสิ
โอ้ยข่อยมีแต่มีตัววนข่อยวิ่นอยู่
<laughs> วนปลานั่นล่ะข่อยก็ตื่นเต้นอยู่เด้ อันข่อยคิดว่า ปีนี้เฮาสิบ่ได้ตรงปลาแล้วแหมพ่อใหญ่รุ่น
อันนี้อันกันไว้เพื่อว่า บ่ให้มันออกไปทั่วไปจังซี่นะ เทิงเขาไปปล่อยพุ่นน้ำไปปล่อยงานหน้าพุ่นน้ำ โอ้โหหมานคือเก่าเนาะ
เทพี่น้องเบิ่งแหน่
เอ้ยปลาอยู่ตัวใหญ่
ปลาดุกตัวนั้น
ปลาดุกเครื่องปลาเข็งนี่ปลาคอ ปลาดุก โอ้หมาน เด็กตัวหาตัว
ห้าตัว
ตัวใหญ่
โอ้ บกบวบข่อยบ่ฟ้าวแล้วพ่อใหญ่รุ่น <laughs> ตู้เก็บบกบวบทำไมโอ้ยเต้นออกโอ้ย
เก็บบักบวบลัดโอ้ย เอาบอกหน่อยมีตัวจับมาแม่
ธรรมดาแล้วเพิ่นก็บ่ให้เก็บละดอกแม่ตู้ก็มาพ้ออดบ่ได้
คิดว่าจังไดก็ต้องได้แล้วว่าติ
แม่น ห้าตัว โอ้หมาน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ที่ว่าหมานเนาะพ่อใหญ่รุ่น
เดี๋ยว มัดใส่
นี่ตัวมันหมานดอกพี่น้อง พุ่นน่ะ น้ำก็ขึ้นมาขึ้นมา
เพราะว่า
หญ้าก็สิยุบลงก็สิไคอยู่ห้องนี้มันเป็นแบบว่า อันห้องคุมกว่าหมู่คันน้ำมาก็คือ
เนี่ยมันเป็นห้องทาง อัน งานทางว่าไง
คันแม่นอันยามหว่านก็คือขอมาหว่านห้องนี้ก่อนเนาะพ่อใหญ่รุ่นเนาะ
น้ำแม่นน้ำของเขตใดมันสิไหลมาห่ม
แม่น ไหลมานี่
คือมานี่
ผ่านห้องนี้หมด
แม่นคันถ้าเฮาอยากได้น้ำก็คือ เปิดน้ำตัวนี้ลงไปลงงานใหญ่ พอมันเต็มแล้วเฮาก็กักไว้มันก็สิปล่อยไหลลงไปพุ่นเลย
พุ่น วัยรุ่นมันกำลังมาอีกพุ่นก้อนสีฟ้าเจ้าเห็นบ่
จังว่าคือไม่
โอ้ยคันได้มาก็มาจั่งซี้ล่ะเนาะ
สิต้องไปจัดการนั่นเลี้ยง ปลานั่นอยู่ปลาบวกอันไหนงานหน้าปลานิ่นอันอยู่เพราะว่าปลานิ่นต้องเซฟไปก่อน
เอาปลานิลมันบืนอยู่บ่
เอาหาเทียน้ำมาหล่นมันก็ไปแล้ว
ไปคือเก่าเด้ว่าติ
แม่นมันบ่ถากินหัวอาหารเด้ เพราะว่าต้องถอยน้ำออกจักหน่อยกันเดี๋ยวยังไปเบิ่งว่าเฮ็ดวิธีใดเนี่ย
วัยรุ่นใส่ก่อนเด้อจ้ะ
ใส่บาตรมัน
หมานแล้วล่ะมื้อนี้พอได้อยู่ได้กินแล้ว
ขาด หลาย ว่าเหลียวเลี้ยงละวันทั่วไปงานนี่
นี่ล่ะ
ขั้วใหญ่ๆก็อิ่มเลยล่ะ นี่
เอาพ่อใหญ่รุ่น
7-8 คนก็ได้
เจ้าคือฉลาดเฮ็ดแท้
โอ้ยไม่ได้ว่าสลัดจังซี่ละก็เฮ็ดจังซี่ละ
<laughs> อัน
มาใส่
ข่อยก็ใครตัวข่อยบ่เอาไปอันใส่อันไฟสุมถิ่มข่อยเห็นถิ่มอยู่ข่อยก็ว่ามันบ่แม่นแนวเอา
วาย โอ้ย
<laughs> ข่อยเห็นมันหกวางอยู่หั่นบัดใดที่แท้แนวใส่ปลา
มันมีสองอันตัวอันหนึ่งอยู่หั่น
เตี้ย อันหนึงอันใหญ่ๆตะไคร่ห่างๆแหม
ก็สไตล์เดียวกันนี่ละ เฮ็ดไว้จังซี่ละยามเฮาน้ำมาเฮาก็ได้ตักไว้
มันดันน้ำบ่ล่ะยามมันไหลแห้งๆมันไปได้บ่
บ่ มันเป็นตาคายห่างอยู่
มันเป็นตาห่างตะไคร่ห่างอยู่นั่นบ่
แม่น
นี่พายุรุ่นใส่ก่อนเด้อจ้ะน้ำ หาแต่อัน น้ำมาแห้งๆมันก็สิได้ค่อยไหลไปนะมันเป็นตะไคร่ห่างอยู่
แม่น มันก็บ่แห้งบ่ได้กันมันเมียปลาก็แรงอีหลีก็ปล่อยเลยล่ะ
ก็ถอดออก
ปล่อยเลยก็สิไปเปิดน้ำทางถ้าพุ่นเดี๋ยวจะไปเบิ่งน้ำ
มาเปิดพี่น้องมาเบิ่งให้เราเพิ่นทางนี้จังเห็น ขณะเราใส่ไว้
จุกอันนี้มันยังมัน ปลาขึ้นมาคือมันมีแรงเขาเลยจังซี่นะ ลงไปก่อน
แต่เก่าแต่สมัยก่อนเพิ่นสิ ย้านแมวย้านหยังมาดึงเพิ่นสิเอาหนามตัววัยรุ่น
แม่น นี่พ่อหนางไปดอกเพราะว่า
เจ้าของก็เลาะอยู่เรื่อยนะ
รออยู่เรื่อยอยู่ยามมื้อแลงก็ได้ โอ้ยเอา เดี๋ยวเรามื้ออื่นเช้าไปยามอีกทีนึงพี่น้อง จังแต่มายามกันเด้อ
ขี้ฟ้าก้อนบักใหญ่กำลังโอโลโอโลมาอีกแล้ว สิตกอีกอยู่เด้เบิ่งท่าทาง ข้างนี้แม่นงานหน้าแม่น้องไอ้เขาอีเตี้ย กับอันต้นเขาก็หลายอยู่ น้ำมาท่วมคันเอาปุ๋ยมาใส่ขึ้นก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกติพี่น้อง น้ำ เดี๋ยวเห็นน้ำมาแล้วบัดนี้ วัยรุ่นเราเลาะเบิ่งอัน ทางน้ำอยู่ว่าหม่องใดมันหัวบ่หัวแม่ตู้มาถ่ายอยู่พี่ สักวัน กาแฟ บ่ไปยามปลาน้อยพอเลยซั่นแหล้วเห็นหนูน้อยพอเอากรงหนูน้อยห้อยไว้นี่เฝ้าอยู่นี่ โอ้ย วัยรุ่นไปเลาะเอาใจกำลังลงมา รถโคนนมเย็น หัวบ่ล่ะพ่อใหญ่รุ่น
โอ้ยก็บ่หัวแล้ว
ฮะ
ก็นั่นอยู่ พองานพวกม่วงน่ะมันนั่นบ่ได้ปิดมัน
มัน
ไหลลงมาพี่เบิดเลย
บ่มีน้ำไหมเนี่ย
บ่มีน้ำอัดแล้ว
อัดไปไปล่ะ หญ้าหังหลายห้องนั่น
แม่นเดี๋ยวฝนมาใหม่อยู่แล้วบ่ต้องห่วง
มาไม่อยู่หำบ่มามันสิบ่ได้ขังน้ำอันโอ้ขังหญ้าว่าสิว่า
มา
หมานแล้วบัดนี้
นี่มันปลาถึกบ่แม่นติมีตู้
ฮะ
มันปลาถึกติตัวนี้
โอ้ยไปสิเบิ่งออกเนาะปลาถึงปลาแม่ข่อยก็บ่ฮู้เด้ <laughs> เจ้าจังได๋สิเบิ่งออก
เอาไปปล่อยไว้โอ่งกันเอาไปปล่อยไว้โอ่งกัน
เบิ่งแนวอื่นเนี่ยใกล้ เบิ่งแมงดาเพราะว่านี่เบิ่งปลาบ่นี่แหม
เอาไปปล่อยไว้โอ่งกันนั่นปลาเข็งนี่เนาะ จึงจะไปป่นน้ำ
แกงใส่บวบๆนี่แหล้ว
พอดีแล้วบัดนี้โอ้ยลืมไปปล่อยตัว
ข่อยเก็บไว้แล้วแหม
เตี้ย
ไปเลาะไสอีกบ่
ก็สิเลาะเบิ่งน้ำมูนี่แหละ
ฝนคือใกล้สิตกแล้วเด้
ว่าอึมครึมครึมพูดมืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้ว ค่ำแล้วดิ
คนเด้ล่ะคน แล่นนำก้นพ่อ มาพี่น้ำเย็น
ถือว่าได้หลายโตอยู่ครับนี่ พอแล้วแรงอยู่ ถือว่าหมานถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาอึมครึมอึมครึมคือฝนที่ตกรอบข้าวแรงรอบค่ำนี่แหละครับนี่ น้ำนี่จากนี้ไปหา ทุ่มหนึ่งคือประมาณนี้ทุ่มหนึ่งคือสิเต็มสายอยู่ดอก เพราะว่าบรรยากาศครึมฝนอึมครึมครึมเข้ามา คือสิตกอยู่ดอกพายุเข้าบ่เพราะว่านี่เนาะพายุเข้า
เอาก็พายุเข้าดันล่ะ คันบ่พายุเข้ามาสิมีน้ำเจ้า
แม่นอยู่หั่นว่าอยู่ล่ะ เดี๋ยวไปใส่ไปขัวก็มีน้ำหงสิก็สิดีใจอยู่แล้วล่ะบัดนี้สิได้เก็บได้เกี่ยว
สวัสดีจ้าหน่อย
ขอบคุณเด้อแฟนคลับสุหมองสุบอลล่ะครับที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจล่ะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์แรงนี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้าหมานอยู่เด้อพี่น้องขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจเด้อจ้าอยู่ดีมีแรงทุกคนทุกคนจ้า
ครับ